สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาเที่ยวสวนนะคะ ว่าจะมาซื้อของที่บ้านน้าค่ะ นี่ เตรียมกระแป่งมาด้วยทุกคนวันนี้เราตั้งใจจะมา เอาแหนนะคะ บ้านน้าเนี่ยเลี้ยงไก่เยอะดูบ้านเขาค่ะ บ้านสวนของแท้เลยนะคะ จะไปซื้อแหนเขาแล้วก็ตั้งใจจะมาเอากระชายแล้วก็ตะไคร้ไม่มีนะคะ ก็เลยจะซื้อข่าไปด้วยค่ะทุกคนเอาไปปลูกที่สวนของเรานะคะ อุ้ยทุกคนมาดู
โอ้ยร้าน
สวน บ่อปลาน้อยของเขานะคะ
ค้าเพชรไงที่เรามาทำก็เนี่ย
นี่
ไม่ร่มล็อกมันชอบแดดนะ
บ่อปลา บ่
เนี่ยเห็นไหมนะมันก็อยู่น่ะมันชอบแดด
แหน ว่าดีจังนะคะ
ก็ที่อยุธยาเขาทำขายนะก็กลางแดดเป็นทุ่งนานู่น
ว่าดีจังค่ะ สวนน่ารักมากเลย
เพราะ ไม่ต้องไปมุง
อันนี้ เลี้ยงแต่แหนแล้วนะตุ๊กหรือเลี้ยงปลาด้วย
ไม่มีปลา จะเอาหอยขม
เอาก็นึกว่าเลี้ยงปลานะคะทุกคนบ่อหอย
ซื้อหอยขมเข้ามาลงเนี่ย แล้วก็เอาผักตับเต่าไปซื้อตลาดมาใส่เนี่ย
ที่เห็นเป็นเขียวๆนี่คือผักตับเต่านะคะกินไม่เป็นค่ะทุกคนนึกว่าผักตบชวานะ
ถ้าอย่างนี้มันก็ไม่ต้อง ไม่ต้อง หนูเทลงไป
ลงที่ก้นลงไปเลย
ทำสวนได้น่ารักมากๆค่ะทุกคนแล้วก็ขุดสระดีจังเลย
หน้าเต่านะอย่าไปเอาสด มันเน่า
อันนี้นะ
นั่น เอาดีจัง
ผู้ชายเขาขุดนะคะโอ้โหดีจังเลย
บ่อหอยขมเขานะคะทุกคน
ก็ลงมา
ค่ะ
น่ารักเราเอา
ใส่ในน้ำเนี่ยผักตับเต่า
บอลมาลงเอาอันนี้มาลงค่ะทุกคน
ก็มีแล้วก็ขายเนี่ยเราขายขวดละ20
ทุกคน
บาท
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะทำเตาเผาถ่านนะทุกคนแล้วแบบ
บอกไปที่
คือดีมากเวอร์เห็นแต่ใน YouTube นี่มาเห็นของจริงนะคะ
ป้อมก็เอาขวด
ที่บ้านนะเองก็มีนะ
ไปเป็นแกลลอน
นี่ ทุกคนน้ำส้มควันไม้ฉบับทำเองนะคะ <laughs> จะไม่ได้
มันต้องให้สูงสูงเลย
วางบนอิฐบล็อกนั่นแล้ว
อิฐนี่เขาก็ทำเองนะเนี่ย
โอ้โห
เขาเอาไม้ใส่เป็นบล็อก
อันนี้มันจะพริก สรุปว่าวันนี้ไปบ้านน้าได้อะไรมาบ้างนะคะ ทุกคนวันนี้ได้ข่ามาด้วยโดยที่น้าแบบ ไม่เอาตังค์เลยสักกระบาทเดียวนี่ เดี๋ยวเราจะเอาผักนะคะที่บ้านไปแบ่งให้น้านะคะ ในตอนเย็นนะ แล้วก็ให้เป็นแบบว่าตะไคร้หอมตะไคร้หอมนี่หายากนะคะ ในเขตบ้านเราคือแบบน่าจะมีที่บ้านน้าบ้านเดียวแหละที่มีนะคะ ทุกคน เราจะเอาไปปลูกค่ะนี้ได้มาทั้งกอนะคะ ไปขุดกันมา นี่อันนี้เป็น ข่านะคะ เขาเรียกเป็นข่าอะไรนะ ข่าชมพูสีจะ เป็นข่าชมพูแต่ว่ากลิ่นจะหอมกว่าข่าปกติแต่ก็จะเล็กกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่ปลูกกันค่ะทุกคน แล้วก็ได้น้ำส้มควันไม้มา2 ขวดนะคะ แบบเข้มข้นหนืดๆเหนียวๆเลยนะคะ ทุกคนนี่ก็ไม่เอาตังค์อีกแล้วนะคะน้านี่ใจดีดีเดี๋ยวเอาของไปแลกค่ะทุกคนทั้งน้าผู้หญิงนะผู้ชายนะคะ ทุกคนไม่เอาตังค์ด้วยกะจะไปซื้อแต่ว่าไม่ได้ซื้อนะคะ เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนของกันด้วยนะคะ ทุกคนที่บ้านเรามีเป็นผักแล้วก็มีไข่นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปให้น้ากินนะคะ นี่เลยค่ะ ทุกคนเราก็ได้เป็นตะไคร้หอมมาด้วยนี่เลย หอมจริง หอมจัง เดี๋ยวจะเอาไปปลูกนะคะ ทุกคนก็ได้มา นี่ เป็นต้นเก่าแล้วแต่ว่าถ้าเอาลงดินก็โอเคอยู่นะอีก แต่ต้องไปเอาลงดินก่อนนะคะ ถัดจากนี้ก็คือไปสวนนะจ้า ดีจังเลยนะคะ ในสมัยนี้ก็ยังมีการแลกเปลี่ยนของกัน ไปบ้านสวนของน้านี่ร่มรื่นมาก ร่มรื่นกว่าบ้านเราอีก เขามีป่ากระชายนะคะ ทุกคน เดี๋ยวตอนนี้กระชายเขายังไม่ขึ้นเป็นกอเป็นต้นใหญ่นะ เราก็ตั้งใจจะไปเอากระชายมาปลูก แต่น้าบอกว่า ถ้าจะปลูกกระชายเนี่ยต้องรอให้เขาขึ้นต้นขึ้นต้นก่อนนะคะ เขาจะขุดแล้วเอาหัวไปขายเนาะ แล้วก็เหลือต้น เอาต้นไปปลูกได้ค่ะ ต้องรอช่วงนั้น ตอนนี้เราไปแล้วค่ะ แต่ว่าต้นกระชายยังเล็กอยู่ ยังไม่มีหัวค่ะ เพราะถ้าขุดเดี๋ยวมันจะเน่า ถ้าขุดแล้วปลูกอ่ะ ตอนเล็กๆอ่ะ นะก็ให้คำแนะนำว่ามันจะเน่า เดี๋ยวรออีกสักหน่อยนะคะ จะพาไปดูกระชายเป็นดงเลยค่ะทุกคน ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านเราก็บ้านนาเขานั่นแหละค่ะ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะทุกคน ก็เป็นคลิปที่แบ่งปัน จากการซื้อขายก็ไม่ได้ซื้อซะ เป็นการแบ่งปันแลกเปลี่ยนนะคะ มีความสุขสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ